ตอนนี้ผมอยู่ที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดขอนแก่นนะครับ มาดูบ้านหลังนี้ครับเป็นของอำเภอซำสูงครับที่ผมมองเข้ามาความโดดเด่นก็จะเป็นโอ่งน้ำซึ่งคนสมัยเก่านะครับ ได้ใช้ดื่มกินบริเวณใต้ถุนบ้าน ก็จะเป็นที่สำหรับทอผ้า บ้านเขาเอิ่นว่าตำหูกนะครับเนาะเอาไว้ตำหูก ผู้เฒ่าสมัยเก่าไว้ตำหูก วันนี้ผมพามาดูบ้านของอำเภอเมืองขอนแก่นนะครับ ทางขึ้นหรือบันไดบ้านอีกกว้างใหญ่ไพศาลเหลือเกิน โอ้ครับคนสมัยเก่า แบบนี้ก็แสดงว่าฐานะเจ้าของบ้านก็ไม่ธรรมดาแล้วครับ มีกะลาบักพร้าวพร้อมครับถูบ้าน เอ่อใส่กะลาบักพร้าวถูบ้านพร้อม เป็นการขัดมันโดยใช้ภูมิปัญญาชาวบ้าน ใช้อุปกรณ์ที่มีอยู่นะครับ กะลามะพร้าว เอามาถูพื้นครับถูพื้น ใช้เท้าก็ได้เนาะ ใช้เท้า ครับ กะลามะพร้าว ก็เป็นไม้เก่าอย่างว่าแหละครับ โอ้อำเภอเมืองขอนแก่นครับมีว่าวจุฬาด้วย หน้านี้พอดีเลยเล่นว่าวครับ อันนี้เป็นห้องนอน นี่เป็นห้องนอน ห้องนอน ห้องน้ำก็ตามอัธยาศัย
ข้างล่างมี
เออ
ข้างล่างมีครบ
เนี่ยมีหน้าต่างครับหน้าต่างก็ใช้ไม้เก่านี่แหละ โอ้ครับ สุดยอดเลยเนาะ บ้านหลังนี้เป็นความรับผิดชอบของอำเภอน้ำพองนะครับ จากอำเภอน้ำพอง
ของน้ำพองมีความโดดเด่นคืออ่าเป็นอ่าบ้านเรือนโบราณในสมัยเก่านะคะ ซึ่งอ่าในบ้านเนี่ยก็จะเป็นก็จะเป็นมีมีเฮือนครัวนะคะ มีเฮือนครัวอ่าในครัวก็จะมีอ่าอ่าเขาเอิ้นว่าคิงไฟนะคะ ที่ผู้เฒ่าสมัยโบราณอ่าเพิ่นเอามาเฮ็ดซึ่งจะมีก้อนเสานะคะ มีก้อนเสามีอ่าขี้เถ้าอิหยังที่มาเฮ็ดอันคิงไฟเพื่อเฮ็ดอ่า เฮ็ดแนวกินเนาะเฮ็ดอันแนวอยู่แนวกินบ้านเฮาแล้วก็สัญลักษณ์โดดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือเล้าข้าวนะคะเล้าข้าวซึ่งอ่าของน้ำพองนี่นะคะใส่มูลสัตว์นะคะขี้งัวขี้ควายบ้านเฮานะคะมาเป็นอ่ามายามายาเขาเอิ้นว่าการยายาเหล้านะคะซึ่งเป็นภูมิปัญญาของอ่าอ่าไอ อ่าชาวบ้านในสมัยเก่านะคะที่บ่มีอิฐบ่มีหินปูนทรายในสมัยนั้นนะคะก็ใส่มูลสัตว์ผสมกับดินนะคะผสมกับดินเอามายาอ่าเป็นเหล้าเข้านะคะ ค่ะ ป้องกันบ่บ่บ่ให้ข้าวอ่าเน่าเสียล่ะค่ะ ค่ะบ่ให้ข้าวรั่วออกมารั่วออกมาข้างนอกนะคะ อ่าใช้แทนแทนปูนแทนอิหยังในสมัยนี้ได้ ได้ได้ได้เป็นอย่างดีค่ะ
เป็นเป็นเฮือนเฮือนไทยโบราณของอำเภอเขาสวนกวาง
อ่าเฮือนไทยโบราณ
ก็ก็จะจำลองแบบ วิถีชีวิตคนคนโบราณของเรานะคะ ในตัวบ้านก็จะมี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 เรือนใหญ่นะคะ เรือนใหญ่แล้วก็จะมี เรือนครัว เรือนครัว แล้วก็มีมีมี ชานข้างบ้านนะคะ เป็นลานซักล้างข้างบนนะคะ เพราะสมัยก่อนเราจะนิยมปลูกบ้านแบบเป็นใต้ถุนโล่งนะคะแล้วก็มียุ้งข้าวด้วยค่ะที่สำคัญเราจะมียุ้งข้าวด้วย แล้วก็วันนี้นะคะทางอำเภอเขาสวนกวางร่วมกับส่วนราชการต่างๆนะคะ ก็จะช่วยกันมาตกแต่งนะคะ โดยการปลูกต้นไม้แล้วก็พืชผักสวนครัวค่ะ ค่ะ ที่จะเป็นวิถีชีวิตของบ้านๆของของเรานะคะค่ะค่ะ
มาชมหมู่บ้านนี่ล่ะ ย้อนยุคนี่ล่ะอยากเบิ่ง
เป็นเป็นคนขอนแก่นดีบ่
<laughs> บ้านเก่าๆจ้าคนขอนแก่นจ้า
คนอำเภอใดแม่น่ะ
อำเภอเขาสวนกวางจ้า
อ๋อคุณยายอยู่อำเภอเขาสวนกวางเนาะ
ค่ะ
ได้มาเห็นจังซี่แล้วรู้สึกจังใดแน่
โอ้ดีค่ะ ดีเฮ็ดให้ อั่น คนรุ่นใหม่ เห็นรู้ว่าประเพณีเก่าเก่าบ้านเก่าเนาะสมัยโบราณเป็นจั่งซี้ คนรุ่นใหม่บ่เคยเห็นเดะนี่ คนรุ่นเก่าคนรุ่นเก่าก็สิเออเฮ็ดไว้ คนรุ่นใหม่ก็เออโบราณมันเป็นจั่งซี้ตั่วบ้านเมืองเราเขาก็สิรู้จักเด็กน้อยสมัยใหม่เนาะ เขาเจ้าบ่เคยเห็น บัดนี้มาเห็นเขาก็สิมาเบิ่งดีอยู่ดอกค่ะ เบิ่งเฮ็ดสร้างดีอยู่